Super Sealer เป็นประเก็นเหลวชนิดซิลิโคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสีเทา สีแดง สีขาว และสีดำ ไม่มีส่วนผสมของกรด ไม่ทำให้เกิดสนิม ไม่มีกลิ่นฉุน ยกเว้นสีแดง เมื่อแห้งจะมีลักษณะคล้ายยาง มีความยืดหยุ่นดี ใช้ซีลอ่างน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง เกียร์ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ปั๊มน้ำมันเครื่อง ท่อน้ำ ซีลระหว่างฝาสูบกับประเก็นฝาครอบวาล์ว เพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำมัน น้ำ และแก๊ส สามารถทนอุณหภูมิสูงถึง สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส วิธีการใช้ ลอกประเก็นเก่าออกให้หมด ด้วยน้ำยาลอกประเก็น แพนโด สามเก้าหนึ่ง ดี และทำความสะอาดบริเวณพื้นผิว เพื่อขจัดคราบน้ำมันด้วยซูเปอร์คลีนเนอร์ ทาประเก็นเหลวในปริมาณที่เหมาะสม ลงตำแหน่งที่ต้องการ ประกบชิ้นงานเข้าด้วยกัน แล้วขันน็อตให้แน่นตามค่าที่กำหนด